สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชนิดพ่อตั้งให้มาอีกแล้วครับท่าน เรามาติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี กันนะครับ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์รุ่น PAE เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่เลยครับ หลอด แอล อี ดี นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปติดตั้งแผงก่อนนะครับ
นี่ครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราขึ้นมาติดตั้งนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เราสายลงมาแล้วขึ้นไปติดตั้งแผงแล้วนะครับ เราก็เอามาเสียบกันนะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็หาที่ติดตั้งหลอดนะครับ ขันให้แน่น ตัวนี้เขามีตัวจุก ตัวหลอดไฟนะครับ ผมใช้สาย cable tie รัดเอานะครับ รัดหัวรัดท้ายครับ ติดตั้งไม่ยากครับ ติดตั้งง่ายๆครับ แป๊บเดียวก็เสร็จครับ
เรียบร้อยครับ
นี่เลยครับ พอเราเสียบไฟไว้นะครับ ที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ กับหลอดนะครับ ไฟเขาจะกระพริบนะครับ ว่าเขากำลังชาร์จอยู่นะครับ หลอดนี้ยาวประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับผม ความสว่างนะครับ นี่เลยครับ ความสว่างของแสงนะครับ สว่างโอเคเลยครับ
แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชนิดพ่อตั้งให้ครับผม